Take the next right onto Colon Road.
Welcome to the temple. ถึงแล้ว Wimbledon Temple.
Where?
Just drive to the car park inside. สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ ก็มาที่วัดพุทธประทีปนะคะ <laughs> วันนี้มาทำบุญค่ะนะ ทำบุญเสร็จแล้วก็มากินข้าวฟรีนะคะข้าวกลางวัน ซึ่งวัดเนี่ยนะหลังจากที่พระฉันเสร็จนะคะเหล่าบรรดาลูกน้อง <laughs> ก็จะมาทานข้าวกันนะ มากับเชฟค่ะ Dog บรรยากาศวันนี้นะคะ ก็ร่มรื่นสดชื่น ซึ่งแตกต่างกับทุกๆ ครั้งที่มา เพราะว่าทุกๆ ครั้งที่เรามากันก็จะเป็นช่วงของ festival นะ แต่วันนี้ไม่ได้มี festival อะไรหรอก แต่
Maybe I could volunteer to help maintain the temple.
Yes. พี่ทอมบอกว่าไม่แน่พี่ทอมเชฟทอมเราบอกว่า <laughs> จะมาช่วยวัด จะมาช่วยซ่อมวัด <laughs> ช่วยซ่อม
Funny, baby.
Nice, isn't it? ทอม นางบอกนางไม่แน่ จะมาช่วยซ่อมวัด
Why funny?
No, it's not funny, just nice, isn't it?
Why are you laughing at?
Just cute from what you said. นางถามหัวเราะทำไมตลกตรงไหน <laughs> ก็ดีอะค่ะนะ ก็ดี อนุโมทนาสาธุด้วยกับเชฟทอมนะ คือพูดจริง ๆ นะ มาตะกี้ <laughs> ฉันก็ไม่ได้อยู่รอทำพิธีถวายสังฆทงถวายสังฆทานอะไรหรอก ฉันเป็นคนไม่ค่อยมีพิธีรีตองนะคะ เอาเงินหยอดใส่ตู้จุ๊บ จากนั้นเสร็จนะคะ เงินนั่นแหละดีที่สุด <laughs> ก็ไปบำรุงวัดนะคะ เพราะว่าเนาะอย่างว่าวัดเขาก็ต้อง maintain อะไรหลาย ๆ อย่างนะคะ พระอุโบสถอะไรเอ่ยพวกเนี้ยเนาะอย่างน้อยอะค่ะ วัดไทยอะก็คือที่พึ่งทางใจนะคะ ของพี่น้องชาวไทยนะ เปรียบเสมือนบ้านนะของคนไทยทุกๆคนที่เข้ามาอาศัยอยู่ในสหราชอาณาจักรนะคะแล้ววัดเนี่ยนะก็ถือว่าเป็นวัด พูดง่ายๆคือเป็นวัดแห่งแรกนะคะที่มีพระอุโบสถไทยนะใหญ่โตหรูหราฮารุฮาราแห่งแรกเลยนะคะในยุโรป แล้วก็เป็นรู้สึกว่าเป็นวัดแห่งแรกหรือเปล่านะ ในลอนดอนนะคะ ซึ่งแต่ก่อนเนี่ย ซึ่งสิ่งที่จำชอบมากที่สุดก็คือบรรยากาศ feel แบบเนี้ย feel ที่มันไม่ใช่ช่วงของ festival ไม่ใช่สงกรานต์ไม่ใช่ลอยกระทง แล้วเรามากันแบบเงียบๆนะคะ มาดูเป็ด มาดูนกเป็ดน้ำ มาดูนู่นนี่นั่นนะคะ คือสดชื่นค่ะ อยู่กับธรรมชาตินะคะ ไม่ต้องพิธีรีตองอะไรมากมาย
Look.
ว้าวโอ้ <laughs> Duck.
He's hiding.
So cute.
They can wash himself then.
How? Oh yeah.
I like their noises. Resting.
ไก่มันทำไร เป็ดมันทำไร เป็ดพักเจ้าค่ะ ดิฉันพักเจ้าค่ะ เดินต่อนะ ไปเดินต่อกันให้ดูนะคะ คือแบบ have a look at this. Look. นางกวักหัวหัก ซึ่งนะคะ ในวัดเนี่ยนะเขาก็จะมีนะคะ เป็นประโยคสุภาษิตสอนใจนะคะ เขียนเป็นภาษาอังกฤษไว้ทั่ววัดให้ชาวต่างชาตินะคะ ได้อ่านกัน แล้วก็เป็นการเผยแพร่นะคะ ศาสนาพุทธอย่างหนึ่งนะ ฉันเป็นคนหนึ่งค่ะ ที่ไม่ค่อยนะคะ เคร่งศาสนาอะไรทั้งนั้นนะคะ ฉันนับถือธรรมชาติค่ะ ศาสนาพุทธถ้ามองให้นะคะ มองอีกมุมหนึ่งก็คือธรรมชาตินะ ถ้าเราตัดพิธีรีตองออกไปนะคะ ซึ่งฉันเป็นคนไม่พิธีเยอะนะคะ ศาสนาพุทธก็คือธรรมชาติคือสัจธรรมความจริงของมนุษย์ What is it? <laughs> พี่ทอมบอกว่าพระสังฆจายมีความสุข Happy Buddha ดูท่านยิ้ม เนี่ยนะคะ คนเขาก็จะเอามา ทิ้งวางไว้แบบนี้แหละค่ะ แล้วก็ นะ อย่าง อันนี้เป็นตัวสวัสดีนะคะ อย่างเนาะคนไทยเราเขาก็มีความเชื่อค่ะนะ ถ้าเกิดว่า ของชำรุดของอะไรแบบนี้เขาก็จะไม่เอาเก็บไว้หรือไม่เอามาซ่อมเอาไม่เอาไปซ่อมแล้วเขาก็จะเอามาทิ้งไว้ที่วัดนะคะ ก็บริเวณลานตรงนี้ก็เป็นลาน นะคะ ทิ้ง คนที่เขาเอามาทิ้งเอาพระพุทธรูปหักๆมาวางไว้แล้ว ทีนี้คนก็จะเอาเศษเงินนะคะ วาง นี่แหละค่ะ รู้สึกได้ถึงพลังนะคะ พลังบางอย่าง เดี๋ยวก็ข้ามไป ตามเชฟไปค่ะ Nice, isn't it? ตรงนั้นนะคะ ก็เป็นห้องน้ำค่ะ เห็นไหมเอ่ย เป็นห้องน้ำชายหญิงนะคะ ซึ่งที่นี่เนี่ยนะ ถ้าเป็นวันหยุดนะคะ รู้สึกว่าวันเสาร์อาทิตย์หรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ เขาจะมีสอนดนตรีไทยแล้วก็สอนภาษาไทยด้วยนะคะสำหรับเด็กๆ แล้วก็ใครที่มีความสนใจอยากที่จะเรียนภาษาไทย อยากที่จะเรียนนะคะนาฏศิลป์ไทยดนตรีไทยนะ ก็มาติดต่อได้นะคะ กับทางวัด Buddhapadipa ค่ะ นี่ก็คือห้องน้ำวัดไปดูกันแตกต่างจากห้องน้ำวัดไทยไหม นี่ก็เป็น บริเวณจุดนี้นะคะ ก็เป็นบริเวณด้านนอกด้านหน้าพระอุโบสถนะคะ ที่วัด Buddhapadipa ค่ะ ภายด้านในพระอุโบสถนะคะ ก็จะมี ภาพจิตรกรรมฝาผนังนะคะ โดยศิลปิน Huh?
My language.
Yeah, Thai language. Pardon? Yeah? We could go to Asian shop on the way, and we? Yes, it's on the way. It's on our way. ปะ
What's it called again?
Korean food or something.
Very good.
Korean world, Korean food or something. It's locked, baby. ไปดีกว่า อายคือไม่อยู่รอทานละ <laughs> แค่มาแอบทำบุญย่องมาทำบุญอย่าไปบอกใครนะคะ กลับบ้านแล้วค่ะ เดี๋ยวกลับไปทำอาหารกินดีกว่า ทำอาหารไทยนั่นแหละวันนี้กับเชฟเรา Yes. แวะ Krispy Kreme ก่อน ซึ่งฉันเคยมาแล้วนะ เคยมาถ่ายคลิปที่นี่ตอนที่ยังอยู่กับนะคะ สาเก่า แวะ Krispy Kreme Krispy Kreme โดนัทที่นี่ขายอร่อยนะคะ Krispy Kreme ค่ะนะ Krispy Kreme ก็ฉันเคยมาถ่ายคลิปแล้วที่นี่อุ๊บนะ หลังจากที่กลับมาจากวัดเสร็จอะไรเสร็จนะ ก็ทานโดนัทดีกว่าตามอีเชฟไปนะคะ เดี๋ยววันนี้เชฟก็จะพาเราไปทานโดนัทนะคะ ไปชิมโดนัทกันที่ Krispy Kreme หน้าตาน่าทานทั้งนั้นเลยค่ะ ดูสิว่าเชฟจะเลือกอะไร
Can I get one of these? Strawberry. Just one strawberry and cream. And what do you want?
เออ
Pardon? Two.
And nutty? Oh no, hang on. Not nutty, not nutty.
And
One second. Strawberry grass, please.
Just a latte.
นี่นะคะ คือสรุปแล้วเชฟเลือก อีเชฟเลือก strawberry and cream <laughs> อันนี้ก็น่าทาน
One salted caramel cheesecake.
Nutty ช็อกโกแลตน่าทาน peanut ก็น่าทาน โอ้ยน่าทานไปหมด เมนูอ้วน Can I have a look in there แบบ เดี๋ยวไปดูตรงนู้นกัน เดี๋ยวดูเชฟ เดี๋ยวจะดูเชฟทานค่ะนะคะ ตรงนี้เขาก็มีนี่ด้วยมีสายพาน วิธีทำโดนัทของเขาก็จะนำมาทอดลงในนี้นะคะ น้ำมันเดือดเดือดซึ่งจริงๆแล้วอ่ะถ้าเกิดว่าใครอยากจะดูวิดีโอนะ การทำโดนัทนะคะ ตั้งแต่ต้นตอนยัดไส้เนี่ยแซมเคยได้นะคะ ถ่ายคลิปวิดีโอการวิธีการทำโดนัทลงไปแล้วนะคะจากร้านเพื่อนแซมนะคะ คาเฟ่ชื่อดังในลอนดอนนะคะว่าเดี๋ยวแซมจะแปะลิงก์เข้าไปนะคะให้แล้วถ้าเกิดว่าทุกท่านอยากเข้าไปดูนะคะ ก็กดไปตามลิงก์ค่ะนะคะ เป็นร้านคามาคาเฟ่นะคะคามาเบรดนะ เป็นร้านเพื่อนแซมเองนะคะ อยู่ในลอนดอนร้านนางน่าแบบว่าเนาะน่าทานกว่าที่นะ Krispy Kreme อีก <laughs> จะขอดูหน่อยเชฟ พี่พี่นี่เห็นไหมเอ่ยอู้อันนี้เป็น glaze.
Mm.
What is that one? Cheers. Cheers. โดนัทมิลูอืม
Mm.
อืม
You got to get the cream bit.
อืม
Mm.
Which one you prefer?
This one. You?
What? I prefer this one. Why do you choose that? Why do you prefer that?
I like the filling.
So cheftom บอกว่าเนี่ยชอบข้างในเพราะว่ามันมีไส้สตรอเบอรี่แจม
And cream.
แล้วก็ครีมด้วย <laughs> แต่ของแชมอ่ะเพราะว่าตอนช่วงนี้เป็นช่วงลดน้ำหนักไงแคลอรี่เยอะอยู่แล้ว แต่ของเชฟอ่ะ มันหวานมากฉันไม่ถึงไม่ชอบแบบว่ายัดไส้ไงอืม อร่อยเนาะ
Mm.
อืม <laughs> So cute แบบ อืม
Can I have my coffee bit?